หลายๆคนค่อนข้างใจหายณช่วงนี้ค่ะดาราในสังกัดนางเอกในสังกัดพระเอกในสังกัดของช่องใหญ่ๆนะฮะก็ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระหลากหลายคนเลยล่าสุดอีกหนึ่งนางเอกสาวค่ะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ละครเย็นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องแก้มญาณิศานั่นเองค่ะสาวคนนี้นะคะเรียกว่าฮอตมากๆเป็นนางเอกของทางช่อง เจ็ด เอส ซี นั่นเองล่าสุดค่ะเธอก็บอกว่าหลังจากที่หมดสัญญากับทางต้นสังกัดนะคะก็ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระน้องแก้มมีความรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วเหตุใดจึงตัดสินใจนะคะผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระฟังจากปากน้องแก้มญาณิศากันค่ะ
New Year New Me ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออเราแบบชอบเทรนด์แบบแนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะไปให้สุดทางใช่ แล้วก็ชอบศิลปินหลายคนค่ะ แล้วก็เลยแบบอืมเออลุควันนี้ลุคนี้อยากอยากเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้เป็นแบบ feel วันยอง <laughs> ใช่เป็น feel วันยองอะไรอย่างงี้ จริงๆก็อาหารการกินค่ะ ส่วนมากก็พยายามแบบเอ่อลดลดน้ำหนักด้วย แต่เราไม่หักโหม เราเป็นแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะก็จะแบบไม่ค่อยกินน้ำตาลไม่ค่อยกินแป้งเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดคิดถึงแบบจุดหมายอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราจะผ่านมันไปได้อืมคิดว่าไม่เป็นไรเราอดตอนนี้แต่เราจะได้หุ่นที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยอืมออกกำลังกายส่วนมากแก้มจะเน้นเป็นแบบเอ่อเดินสลับกับเดินชันนะคะก็เป็นแบบแนวในลู่วิ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบไปต่างประเทศเงี้ยเราจะไม่ค่อยขึ้นรถเราจะแบบสี่สิบนาทีสามสิบนาทีคือเน้นเดินอย่างเดียวเลยไม่ได้ค่ะ <laughs> มันค่อนข้างมลภาวะจริงๆก็แบบเรื่องผิวพรรณค่ะก็ช่วงนี้ทำสครับด้วยก็เน้นขัดผิวค่ะก็ใช้ของ Product ตัวเองเนี่ยแหละค่ะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ้าว ตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วเขาอาจจะมาสนใจก็ได้
ใช่เพราะว่าจริงๆแบบการตลาดยังไม่ค่อยได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเป็นสครับขัดผิวค่ะซึ่งเอ่อจริงๆตัวเนี้ยเราพัฒนามาเป็นปีเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันดีมากจริงๆสำหรับตัวเราแล้วเราอยากส่งต่อให้แบบหลายๆคนที่แบบรู้สึกว่าอยากแบบทีเดียวจบอะบางคนไม่ชอบอาบน้ำแบบขัดหลายทีอะอันนี้คือเราทำแบบใช้แบบครั้งเดียวแล้วแบบจบเลยอะค่ะทั้งขัดผิวทั้งแบบอาบน้ำไปในตัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืมคือจริงๆเราเหมือนเราเป็นคนแบบว่าชอบอาบน้ำแล้วเราเป็นคนอาบน้ำหลายขั้นตอนเรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างเสียเวลาจะแบบสี่สิบนาทีอะไรในนั้นอย่างเงี้ยคือบางทีเวลามันเร่งรีบเนาะคะเราก็เลยแบบพัฒนาตัวเนี้ยให้มันแบบมีกลิ่นหอมมีใส่ oil ลงไปด้วยแล้วก็เป็นเป็นเม็ดสครับที่เป็นเม็ดวอลนัทซึ่งมันมันไม่ใช่สครับเกลือที่แบบว่าขัดไม่ขัดไม่ได้ทุกวันอันนี้มันสามารถขัดได้ทุกวันแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวแล้วผิวเรามันก็แบบว่าได้ขจัดสิ่งสกปรกไปแล้วซึ่งตอนเนี้ยมัน พี เอ็ม สองจุดห้า อีกเนาะแบบสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ตามแบบรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกแต่แบบเวลาเราขัดไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออผิวไม่ได้หายใจอะไรอย่างเงี้ยอืมซื้อที่ TikTok นะคะ Bubble G ค่ะ B U B B L E แล้วก็ตัว G ค่ะเออข่าวใหม่หมดสัญญาแล้ว ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้คิดว่าอาจจะเป็นอิสระไปก่อนค่ะ แล้วก็เอ่ออยากอยากทำอะไรหลากหลายมากขึ้น แล้วก็อยากแบบอืมได้ลองอะไรใหม่ๆ ในหลาย ๆ บทบาทค่ะ ต้องบอกว่าแก้มผ่านช่วงเวลานั้นมาอย่างยากลำบากเลย เพราะว่าจริง ๆ มันค่อนข้างเคว้งค่ะ เพราะว่าปกติเรามีช่อง support ทุกอย่างใช่ไหม อันนี้มันคือแบบตัวเราล้วนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนแบบ เอ่อจุดที่เราเราค่อนข้างผ่านผ่านไปยากแต่แต่เราคิดว่าแบบว่าเอ่อเราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากที่จะลองยืนหยัด <laughs> ยืนหยัดด้วยตัวเองดูว่าแบบว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าเคารพในการตัดสินใจนะคะและหลังจากนี้ค่ะเป็นนักแสดงอิสระและเราเชื่อแน่นะคะว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีผลงานใหม่ๆให้กับพวกเราได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งการก้าวเดินการเติบโตของน้องแก้มญาณิศาค่ะ